สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับดีเจนางฟ้า และนี่คือเที่ยวลุยทุ่ง อี พี หก คุณผู้ชมคะวันนี้มาแปลก ตอนนี้เราบอกเลยนะคะว่าสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้วแน่นอนที่สุดค่ะ คอนเสิร์ตก็เกิดขึ้นกับ Network on Tour วันนี้เรามาทัวร์กันนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และแน่นอนที่สุดค่ะ ศิลปินดีเจ มากันแบบแน่นๆเอียดๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปคุยกับศิลปินที่มาในวันนี้มากมาย ที่มาสร้างความสุขในเที่ยวลุยทุ่ง อี พี หก นี้ แน่นอนได้ดูกันแบบเต็มๆ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็พามาลงทะเบียนณจุดก่อนเข้างานนะคะ ที่ Network on Tour จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้ามาในงานปุ๊บก็อย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่กันก่อนนะคะ แล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์จาก Agro Healthy มาฝากด้วยไม่ว่าจะเป็น Go Berry Coffee นะคะ Hero Coffee ทีนี้พอเราลงทะเบียนเพื่อร่วมชิงของรางวัลเราก็เข้างานกันอย่างสนุกสนานได้เลยค่ะ เอาละค่ะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะ ว่าเที่ยวลุยทุ่ง อี พี นี้เนี่ย เราพามาชมบรรยากาศคอนเสิร์ตของเรากับ Network on Tour ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วอีกหนึ่งศิลปินภูมิใจเสนอพ่อจ๋าแม่จ๋าเลยนะ เพราะว่าใหม่แกะกล่องป้ายแดง เขายังไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ตกับคลื่นวิทยุลูกทุ่งที่ไหนเลยด้วย ขอต้อนรับศิลปินของเราอีกหนึ่งท่านกับดำดัสกร สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมดำดัสกรครับจากค่ายซองเดอครับผม
โอ้โหตื่นเต้นไหม
โอ้วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ตื่นเต้นที่สุดครับเพราะว่า
เออ
โอกาสที่ได้รับเนี่ยคือ ยากมากที่จะได้มายืนอยู่บนเวทีของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับ
ใช่ แล้วตอนที่เราติดต่อไปว่า
ครับ
เนี่ยมาขึ้นคอนเสิร์ตกันตอนนั้นตกใจนะ
ตกใจครับเหมือนถูกสามตัวตรง
อ่ะระหว่างถูกสามตัวตรงกับมาคอนเสิร์ตเอาอะไร
ๆผมก็มาคอนเสิร์ต
อยู่เป็น เป็นไงคะหลังจากที่การแข่งขันทำให้จนวันนี้เรามีชื่อเสียง
ครับ
มี เอฟ ซี มากมายชีวิตก่อนหน้านี้กว่าจะมาตรงถึงตรงนี้มันผ่านอะไรมามากแค่ไหนในเส้นทางของการร้องเพลงนะ
ก็คือก่อนที่ผมจะมามีวันนี้ได้นะครับก็คือการกล้าที่จะสู้ครับพี่
ค่ะ อืม
อย่างแรกเลยครับก็คือสู้ที่จะเดินตามฝันตัวเองก่อนก็เลยมาแข่งร้องเพลงแข่งขันร้องเพลงครับผมบนเวทีศึกวันดนเพลงก่อนครับครั้งแรกก็ยังไม่ได้สมสมหวังครับก็มีครั้งที่สองครั้งที่สามแต่ผมจะไม่หยุดผมก็เหมือนกับมา
ค่ะ แข่งขัน อืม เออ สู้
สู้อีกรอบหนึ่งจน
ทำไมคุณเลือกเวทีนี้
ผมว่าเวทีนี้มันเป็นเวทีที่ได้นำผลงานเพลงของแนวอีสานลูกทุ่งอีสานครับผมที่ต้อง
อื ม
เกี่ยวกับ เล่าถึงเรื่องของอารมณ์อารมณ์เพลงอย่างนี้ครับก็เลยว่าเอออย่างน้อยเราก็มีคนที่จะเขาไปนำเสนอก่อนแล้วไปร้องก่อนแล้วนั่นคือน้องเบียร์น้องตรี
ค่ะ ค่ะ อ่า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 
ก็เลยเออเราก็ เราน่าจะลองดูนะ
เออเออ
ถึงไม่ชนะถึงจะแพ้อะไรก็ขอให้ได้ทำ
แนวเพลงที่คุณชอบชื่นชอบเป็นใครอันสำหรับถ้าเทียบกับเป็นศิลปินลูกทุ่งคนไหนที่เป็นแบบไอดอลในดวงใจ
ก็ต้องนี่เลยครับพี่มนต์แคนแก่นคูณ
เพลงไหนของพี่มนต์แคนที่คุณชอบมากที่สุด หรือว่าเอาไปใช้ร้องประกวดมากที่สุดมีไหม
ก็แทบจะทุกเพลงครับพี่
แทบจะทุกเพลง
ครับแต่ว่าเพลงที่ผมชอบก็จะเป็นพวกของกรณิกาที่เกี่ยวกับอกหักหน่อยรักไม่สมหวังประมาณนี้ครับมันก็
อ๋อเหรอเหรอ เพราะมันเป็นชีวิตคุณหรือเปล่า
ก็มันก็ใช่เลยครับ
หล่ออย่างนี้ใครอ่ะ หล่ออย่างนี้ใครหักอกคุณคะศิลปินตกใจ
เล่นเลย
อยากฟังอ่ะขอสักท่อนหนึ่ง
อยู่กับความเหงา เหมือนคนที่เมาน้ำตา ผู้หญิงชื่อกรณิกา ปาดน้ำตามาราดดวงใจ มาอยู่มาพักทำให้รักมากแล้วก็จากไป เกิดมาไม่เคยโดนใคร ทำใจพี่เจ็บอย่างนี้ ประมาณนี้
อุ้ย เราเชื่อว่าคุณผู้ชมดูเนี่ยอิจฉาเพราะเราได้ฟังสดๆที่ผ่านมาเราฟังคุณผ่านทีวี
ครับ
เราก็ Amazing ระดับหนึ่งแต่ได้เป็นเกียรติแก่วงตระกูลพี่มากเลยนะ
โอ้โหผมก็ยอม
เฮ้ยขนลุกอะวันนี้คุณก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วด้วย
ครับนี่ครับ
ชื่อเพลงว่า
อายมาหาหญ้าให้งัวครับอายมาหาหญ้าให้วัว
กะจะพูดอยู่ว่าแปลให้หน่อย เป็นคนภาคกลาง อ่ะอันนี้ต้องขอท่อนหนึ่ง
ได้ครับ
สดๆครับตัดมาอีกนะครับ
ครับ อายมาหาหญ้าให้งัวบ่แม่นอายตัวลอยจอบเจ้าดอกลา เมื่อมันเห็นตำตาจังได้หูว่าเจ้าจังแม่นตัวเก่ง หญ้าที่อายเกี่ยวมา ไทบ้านของสาว่าอายเอามา กินเองนัดบ่าวบ้านใดนอมาคมเหงเหยียบใจนักเลงคืออายลงคอ ประมาณนี้
วันนี้เพลงนี้จะถูกร้องบนเวทีลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยถูกไหมคะ
แน่นอนก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้ผมดำดัสกรนะด้วยครับพี่น้องกับผมศิลปิน น้องใหม่นะครับมีผลงานเพลงซิงเกิลหลายผลงานเพลงนะครับก็ติดตามที่ค่ายซองเดอนะครับชื่อ Facebook นายดัสกรคำแสนครับ
เอานายดัสกร
ครับแล้วก็ชื่อเพจนี้เพจ
เพจ
นะครับดำดัสกรครับผม
ค่ะหรือว่าใครที่ชื่นชอบเพลงของน้องนะคะสามารถมาขอได้ทุกช่วงดีเจที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวเราไปให้กำลังใจกันบนเวทีแล้วยังมีศิลปินอีกมากมายที่มาร่วมกิจกรรมกับเราวันนี้กับ
ครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Network on Tour และหนึ่งศิลปินที่เรามาบุกกันถึงห้องเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นศิลปินที่ดิฉันส่องส่องซิกแพคเขาแล้วแบบมีกำลังใจในการทำงานแต่ละวันมากหลังๆนางไม่นางไม่โผล่อะหลังๆอะไม่เห็นสวัสดีค่ะคุณ
อีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขสุขคนครับผมบอสธีรพงศ์ครับ
เป็นไงวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับเราอีกแล้วที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ก็ ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าไม่ได้ขึ้นเวทีมานานแล้วครับ
จำเนื้อเพลงตัวเองได้อยู่ปะ
จำได้ ผมเก็บไว้อยู่นะ
<laughs> ศิลปเฮ้ยมันเป็นปัญหาของศิลปินหลายคนที่เราไปคุยนะหนึ่งจำเนื้อเพลงไม่ได้ก็มันนานเนาะ
ใช่พี่โอ้โหนานมากเลยพี่
ตอนนี้สถานการณ์งานเงินมันเริ่มกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ถ้ามุมมองผมผมว่ามันยังไม่เต็มร้อย
ไม่เต็มร้อยเนาะ
ยังไม่เต็มร้อยน่าจะแปดสิบประมาณแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบประมาณนี้
ค่ะ
ครับ
วันนี้เตรียมอะไรมาฝากแฟนๆบ้าง
อ่าตอนนี้ก็เตรียมเพลงที่แบบ เพลงสนุกแล้วก็มีเพลงใหม่ด้วยคือจะฉีกแนวตรงที่ว่าผมจะทำเพลงสตริงด้วยครับคือเปลี่ยนแนวด้วยเพราะว่าผมร้องคือร้องอีสานด้วยแล้วร้องสตริงด้วยไงครับอยากจะแบบผสมผสานกันอะไร
ค่ะ ก็ถือได้ว่าหลังโควิดคุณก็มีอะไรที่แปลกๆหรือว่าแปลกไปจากเดิมที่ให้เราเห็นไม่ว่าจะเป็นเพลงเร็วหรือแบบบอสไม่ค่อยเต้นก็ได้เห็นบอสเต้นใช่ป่ะ
ใช่ครับ ครับ ใช่
<laughs> แล้วไงแล้วไงทำไมทำไมจะมาทำสตริงอ่ะ
เราอยากตีตลาดอีกฝั่งหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเวลาเราเราเราทัวร์คอนเสิร์ตผมทั้งสตริงทั้งร็อกทั้งอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแฟนคลับเขาอยากเห็นแบบอีกรูปแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยร้องสตริงก็อยากร้องสตริงก็แบบลองทำเพลงสตริงดูอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เออ เออ เออ
ก็ลองก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองมาเรื่อยๆแต่จริงๆไม่ได้ทิ้งอีสานนะเพราะว่าผมเป็นคนอีสานอยู่แล้ว
เออใช่
ก็ทำอีสานดีเหมือนเดิม
ก็ดีเนอะ
ควบคู่กันไป
ลองได้ทุกแนว
ครับ
แล้วเป็นไงหลังหลังจากที่ไปใช้ชีวิตอยู่รั้วทหาร <laughs> ได้อะไรกลับมาในชีวิตประจำวันของเรา
ถ้าถามว่าได้อะไรเนี่ยครับก็
เออได้อะไร
ช่วงแรกๆมันอาจจะชิน
อืม
อยู่แต่หลังๆมามันก็เหมือนเดิมครับ
ค่ะ ก็กลับไปบอสตื่นสายเหมือนเดิม
คือด้วยความ คือเราอยู่ที่นู่นสองปีใช่ไหมฮะเรานอนเราตื่นเช้าตลอดอย่างเงี้ยตื่นเช้าทำงานเช้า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 แต่พอออกมาปุ๊บ
เออ ค่ะ เออ
มันกลับกลายเป็นแบบว่าเราอยากนอนเต็มอิ่มบ้างอะไรเงี้ย
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจเออเออเออแล้วปีนี้มันจะมีอะไรนอกเหนือจากเรื่องของเพลง
ผมก็ซัดเอาตอนเย็น ครับคือโปรเจกต์ถ้าเป็นโปรเจกต์ส่วนมากของผมจะเป็นเพลงดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ ครับผม
ทำเพลงสตริง
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับจะจะจะทำเป็นอัลบั้ม
เป็นอัลบั้มเลยเหรอ
ก็คือจะปล่อยเป็นอัลบั้มครับแต่ก่อนจะปล่อยเป็นซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยก็คือทางในห้างเขาจะทำแบบคือจะเปลี่ยนให้ผมด้วยอย่างเงี้ยคือจะแบบจะปล่อยเป็นอัลบั้มผมกับพี่ซัน
เออ ค่ะ อ๋อ
คนละอัลบั้มเลยอะไรอย่างเงี้ยคือปล่อยยัดลงเลยครับก็ยังไงฝากด้วยนะครับสำหรับเพลงลูกเพลงของบอสธีรพงศ์นะครับแล้วก็ศิลปินในค่ายของเราด้วยนะครับ วี หก Music แล้วก็ฝากติดตามได้ทาง Facebook นะครับ วี หก Music แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารอะไรก็ติดตามได้ทาง Facebook บอสธีรพงศ์นะครับฝากด้วยนะครับผมก็จะโพสต์ตารางงานใน Facebook
อ่า
ว่าไปทัวร์ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเจอกันได้นะครับไม่กัดนะครับอย่าทักแรงเดี๋ยวผมวิ่งหนี
<laughs> หนึ่งศิลปินที่ตอนนี้ดังฟูแตกมากเลยอ่ะขนลุกสวัสดีค่ะน้องการ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่นางฟ้าคนสวยครับเหมือนเดิมสวยวันสวยคืน
ไม่คืนดิ <laughs> คือทำไมแก่แล้วคืนไม่ได้น้องการวันนี้มาขึ้นเวทีกับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างครับ
<laughs> ครับ คือต้องบอกว่าดีใจครับดีใจเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ
ครั้งแรกเนอะแต่ว่าที่สถานีอะไปบ่อยเออ
ครั้งแรก ใช่ไปบ่อยครับผมไปฝากเพลงตั้งแต่นู้นเลยแต่ผมออกซิงเกิลแรกๆไปฝากไปฝากแล้วก็ฝากบ่อยมากแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมากๆที่โอให้โอกาสผมก็ไปฝากเพลงแล้วก็เปิดเพลงของผมครับ
ใช่ บ่อย ถ้าเราอ่ะเราจำได้เราก็คุยกับน้องๆทีมงานว่าเด็กคนนี้มีของ
ครับ
ร้องเพลงได้
ครับ
แต่งเพลงได้คือเราก็เชียร์คุณมาตลอดกับเพลงของคุณนะจนวันนี้มันเกิดความพลิกผันพี่เชื่อว่าศิลปินหลายๆคนอ่ะมันถึงต้องต้องรอจุดที่มันเป็นจุดที่ใช่อ่ะพอพอมันใช่ปุ๊บวันนี้เพลงของคุณเนี่ยหลวงพ่อกวยเนี่ยเรียกได้ว่าเปลี่ยนชีวิตคุณเลยไหมคะ
ครับ ครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยน
ค่ะ
ในหลายๆมุมที่ที่เราได้เห็นได้ชัดขึ้น
ค่ะ
ครับผมก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนั่นแหละครับว่าช่วงแต่ก่อนเนี่ยคือเพลงก่อนหน้านี้ก็เป็นเพลงร้อยล้านแต่คราวนี้ด้วยความที่มันมีโควิดเข้ามามันเป็นช่วงโควิดแล้วคราวนี้มันไม่มีงาน
ใช่ เออ อืม
คนก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากับเจ้าของเพลงคนก็เลยไม่รู้จักกับเจ้าของเพลง
ค่ะ รู้จักเพลงแต่ไม่ไม่รู้ว่าใครร้อง
ใช่ครับแต่พอมาเพลงเนี้ยพอเป็นคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยเนี่ยมันตรงจังหวะพอดีเพลง้มีคนรู้จักแล้วก็ตรงกับจังหวะที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันปลดล็อกพอดีมันก็เลยทำให้คนได้เห็นหน้าค่าตาแล้วก็ทำให้เราได้มีงานมากขึ้นครับ
โอ ค่ะ เออ ที่สถานการณ์มันเพิ่งเริ่มคลี่คลายด้วยตอนตอนปล่อยเพลงเนี้ยแอบแอบคิดอะไรไว้
คือตอนแรกผมไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าเพลงนี้ผมตั้งใจถวายให้กับหลวงพ่อกวยอย่างเดียว
อืม เออ
แล้วก็ปล่อยในวันที่หนึ่งมกรา
ค่ะ
ผมตั้งใจปล่อยในวันที่หนึ่งมกราเพราะว่าผมตั้งใจจะปล่อยในวันเกิดผม
เออ
ตอนแรกปล่อยไปเป็นหลักร้อยวิวครับ
เออ
ไม่มีใครฟังเลยไม่มีใครรู้จักด้วยว่าเราปล่อยเพลง
จริงมากตอนแรกเลยวันแรกเนี้ยเหรอเออไม่น่าเชื่อเนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ แล้วคราวนี้ก็เลยคือตอนแรกมันเป็นเพลงคู่
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นเพลงคู่ที่ทำร่วมกับคนที่มาสนับสนุน
อืม
ใช่ครับแต่ตอนแรกยังไม่มีใครสนใจอะไรมากนักแล้วคราวนี้พอมาต้นเดือนเมษาเนี่ยเริ่มมีคนมาสนใจ
ค่ะ อุ้ย
เพราะว่าคือคนเอาเพลงเนี้ยไปใช้ กับพระท่านหนึ่งคือพระอาจารย์แจ้ตอนตอนท่านอาบน้ำมนต์
อ่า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 ค่ะ
ครับนั่นแหละครับแล้วคราวนี้เพลงก็เลยมีกระแสมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับมีกระแสเรื่อยๆแล้วคราวนี้ก็มีกระแสเรียกร้องว่าอยากให้ผมเนี่ยเอามาทำเป็นเวอร์ชันเดี่ยวเป็นการถ่ายทอดและสื่อสารเป็นเวอร์ชันของผม
เออ เออ
คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยได้ทำเป็นเวอร์ชันนี้ออกมา
ครับ
เป็นเวอร์ชันเดี่ยวแล้วก็แฟนเพลงก็ตอบรับอย่างที่เห็นเลยครับท่วมท้น
คุณไม่น่าเชื่อตอนนี้เขายึดพื้นที่อันดับหนึ่งของเน็ตเวิร์กเพลงฮิตติดชาร์ต
ครับ
คุณไม่แบ่งให้ใครเลยนะคะอันดับหนึ่งครองแชมป์เลยด้วยอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างคะที่แบบ
ครับ
การที่จะมีเพลงเพลงหนึ่งแล้วอยู่ใน ยี่สิบ อันดับเพลงฮิตของ เน็ตเวิร์ก
ก็ต้องขอบคุณแฟนเพลงทุกๆท่านครับขอบคุณมากๆจริงๆที่ช่วยสนับสนุนเพลงผมช่วยขอเพลงผมเข้ามาคือทุกๆความสำเร็จมันก็มีการผิดพลาดการล้มการไม่สมหวังมาทุกๆอย่างนะครับทุกๆอย่างมันจะมีจังหวะชีวิตของมันนะครับแล้วพอมาถึงเพลงนี้ก็ดีใจที่แฟนเพลงให้การตอบรับซึ่งเพลงต่อไปผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้กระแสตอบรับดีขนาดนี้หรือเปล่าแต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมยังจะทำเพลงดีๆให้กับแฟนเพลงได้ฟังต่อไปครับต้องรอ
ค่ะ แล้วแล้วแผนปีนี้จะมีเพลงอื่นๆอะไรที่คิดไว้ในปีนี้จะทยอยออกมาให้พวกเราได้ติดตามอีกไหมคะ
ครับ มีแน่นอนครับก็จะมีทั้งเพลงที่เกี่ยวกับตลาดคือเป็นเกี่ยวกับอกหักก็จะมีแต่ที่แน่คือจะทำเพลงเป็นภาคต่อของคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวย
เออ เออเออเออ ค่ะ อุ้ย
ครับคราวนี้จะเป็นเพลงที่เป็นหลังจากที่เรานำคาถามาแล้วเนี่ยเราก็จะนำคำพูดและวาจาของท่านที่ให้พรกับลูกศิษย์เนี่ยมาแต่งเป็นเพลงครับ
โอ้ ค่ะ
ครับ
ก็ติดตามกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบเพลงของน้องการก็สามารถขอเข้ามาได้ทุกช่วงที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กขอบคุณน้องการมากนะคะพวกเราเป็นกำลังใจให้เสมอนะ
ขอบคุณครับ ครับ
ศิลปินท่านต่อไปที่มาเป็นแขกรับเชิญของเที่ยวลุยทุ่งของเรานะคะเขามาเวทีเราเนี่ยก็หลายครั้งเรียกได้ว่าเขาเป็นดีเจหรือเปล่าไม่แน่ใจเขามาบ่อยกว่าดีเจอีกนะคะสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ๊นางฟ้านะคะ แล้วก็แฟนๆลูกทุ่งเน็ตเวิร์กค่ะนุชวิลาวัลย์ค่ะ
อุ้ยถ้าพูดถึงว่าคุณเป็นหนึ่งในศิลปินที่ขึ้นเวทีเราก็บ่อยเหมือนกันเนาะ
เพราะว่าหนูไปใต้โต๊ะมาโอ๊ยไม่ใช่
ไม่ใช่ แสดงว่าคุณต้องไม่ธรรมดา
ก็ด้วย ทุกๆผลงานเพลงที่เวลานุชปล่อยเพลงออกไปนะคะ ก็จะมาฝากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ
ใช่
ว่าแบบโปรโมทใช่ไหมคะ แล้วก็แฟนๆลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็ให้การต้อนรับนุชเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยตกลงนุชวิลาวัลย์อยู่ชัวร์หรือเปล่าอยู่ท็อปไลน์หรือเปล่าเพราะคุณไปได้ทุกที่เลยยังไงปีนี้ถือว่าคุณได้ร่วมงานกับหลายๆที่
อ๋อ ใช่ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆสังกัดทุกๆหน่วยงานเลยนะคะที่พอนุชเป็นศิลปินอิสระก็หยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้อย่างชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยเป็น
ค่ะ อืม เออ เออ
รายแรกเลยนะคะ ที่แบบว่า
ล่าสุดก็มีงานร่วมกันด้วย
ใช่ค่ะสองผลงานเพลงสองโปรเจกต์นะคะนั่นก็คือเพลงสนุกสนานก็คือสาวดำรำพันแล้วก็อีกหนึ่งเพลงคือกอดน้องแน่นๆค่ะก็นำเป็นมา
ค่ะ เออ
cover ใหม่ในภายใต้สังกัดชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะคะแล้วก็
เออ
ยังจะมีจากวงหมอลำนะคะที่ได้ไปร่วมก็คือช่วงก่อนหน้านี้ไม่มีคอนเสิร์ตหน้าหน้าเวทีให้โชว์ใช่ไหมคะ
เออ เออจะเป็นออนไลน์เนาะ
ใช่ค่ะก็ได้ไปร่วมไลฟ์กลุ่มปิดไม่ว่าจะเป็น ของระเบียบวัฒนศิลป์ร่วมกับมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะก็ไปขายสวยเวทีนั้น <laughs> ไปเต้นค่ะคุณค่ะ
อืม อ๋อ โอ้คุณก็ไปคุณก็ไปเรา เราก็งงเราก็งงเขาว่าโอ้โหเขางานแน่นมากแต่ตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายมันเริ่มกลับมาคุณก็งานรัวปังมาก
โอ้โหดีใจมากค่ะ
คุณใช้คุณแบบสายมูด้วยดีคะได้ข่าว <laughs> คุณสายมู
อ๋อที่สุดค่ะคุณคะ เขาเรียกว่าอะไรบางทีเนี่ยสายมูปกติหนูหนูเป็นคนคิดมากนะคะ
อืม
ทั้งคิดทั้งเรื่องครอบครัวแล้วแล้วยิ่งแบบช่วงโควิดมันทำให้เราแบบหาที่พึ่งทางจิตใจ
ค่ะ
ก็เลยแบบนอกจากสวดมนต์แล้วเราก็เดินสายมู
เออ
เดินสายมูทั้งแบบเป็นสายพระ
อืม
เราก็ไปค่ะขึ้นเชียงรายแทบทุกเดือน
เออ ใช่
นะคะแล้วก็มีอาจารย์ที่แบบว่านับถือใช่ค่ะแบบมาเลยค่ะอาจารย์คะณนู่นณนี่มาเลยแล้วก็มีทั้งการสวดมนต์อยู่ที่บ้านนะคะก็จะมีครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่งทางจิตใจส่วนมากก็จะชอบนั่งพูดกับพระพุทธรูปมากกว่าค่ะ
นับถืออยู่ใช่ไหม เออ เออ
เมื่อไหร่จะถึงคิวหนูคะเอ่อเอ่อให้รอดนะคะเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้
<laughs> เออเออสิ่งหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลเลยเลยว่ากตัญญู
โอ้ยจริงค่ะ
เขาเป็นคนกตัญญูถึงหน้าเขาจะดูเหมือนไม่ค่อยดูเป็นคนดีสักเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าโอเค
หนูดีนะ หนูดีนะ
แต่ว่าเขาเป็นคนกตัญญูพี่ว่ามันเป็นสิ่งที่ส่งผลแล้วก็ผลักดันให้คุณแบบมีงานอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ปีนี้เป็นยังไงเดี๋ยวถามก่อนปีนี้จะมีโปรเจกต์อะไรกับค่ายอื่นหรือทำเองอะไรเพิ่มเติมมาฝากแฟนๆไหมคะ
ก็ตอนนี้ถ้าเป็นโปรเจกต์ทำเองเนี่ยทำเสร็จแล้วเป็นเพลงหมอลำนะคะซึ่งก็แต่งเองเขียนเอง
ว้าว ค่ะ
ร้องเองทุกสิ่งอย่าง
นักแต่งเพลงไม่ได้กินเงินเธอนะคะเพราะว่าเธอสามารถแต่งเพลงได้
แล้วก็แล้วก็มีโปรเจกต์กับมิสแกรนด์ศรีสะเกษค่ะก็จะเป็น
อุ้ย
featuring ร้องเพลงกันม่วนๆนะคะน้องแป้งกบนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ยังมีโปรเจกต์ที่ เป็นโปรดิวเซอร์เองปั้นลูกสาวอาจจะเอาเพลงมาฝากนะคะใช่ค่ะ
หรอไม่ปั้นฉันมั่งอ่ะเพื่อนดีเจทำไมไม่ปั้นอ่ะ
ก็
กอดน้อง กอดน้อง
หนูกลัวหนูตกงานไง
เมื่อกี้ ร้องให้ศิลปินหลายคนฟังเขาออกกันไปหมดเลย
หนูกลัวหนูตกงานอ่ะหนู
โอ้ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมความสนุกสนานกันบนเวทีแล้วก็ติดตามเพลงทุกเพลงของนุชวิลาวัลย์ได้ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะเป็นกำลังใจให้นุชวิลาวัลย์ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งท่านต้องบอกว่าท่านนี้เป็นคนที่แบบขึ้นเวทีของเราเรานับไม่ได้นะ <laughs> คือร่วมกิจกรรมกับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเยอะแล้วก็บ่อยครั้งเพราะอะไรเพราะแฟนๆเรียกร้องในทุกๆครั้งที่เรามีกิจกรรมคอนเสิร์ตเกิดขึ้นสวัสดีค่ะพี่ยิ่งยง
สวัสดีครับนางฟ้า
พี่ยิ่งยงวันนี้มาขึ้นเวทีกับเราอีกแล้ว
ครับ ใช่ครับก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่
ไม่ได้นับนับไม่ไหว
ไม่จำไม่ได้แต่ที่แน่ๆคือหลังโควิดเป็นครั้งแรก
แต่ที่แน่ๆ พี่ยิ่งยงเป็นเหมือนหลายๆคนที่หนูคุยไหมวันนี้หนูคุยหลายๆคนเนี่ยไม่รู้เป็นมุกหรือเรื่องจริงนะ
ครับ
ลืมเนื้อเพลงกันไปเลย
ต้องต้องไปไปย้อนกลับมาใหม่เพราะว่าอย่างเนื้อเพลงเราบางทีคาราโอเกะเราก็ไม่ได้ร้อง
เอาจริงมันมันต้องมันมีสิทธิ์จะลืมได้ไม่ผิดนะไม่ผิดนะเพราะว่าจากที่เคยเล่นคอนเสิร์ตอยู่ต่อเนื่องต่อเนื่องอยู่ดีๆก็ไม่ได้ร้องกันเป็นปีๆอ่ะ
คือช่วง ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้จับเพลงไม่ได้จับไมค์เลย ส่วนมากจะไปเดินออกกำลังกายมากกว่า
โอ้นี่สุดยอดดู firm มาก
เพราะว่าเราเราคิดว่าเราก็คิดในใจว่า
ค่ะ
ถ้าปอดเราแข็งแรงแสดงว่าเรายังไม่ติดเพราะฉะนั้นก็พยายามเดินออกกำลังกายแต่คนเรานะ
เออ
มันพลาดได้
ค่ะ
ที่สุดสุดท้ายก็ติดเหมือนกัน
โดนไปแล้วซีซั่นหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่เนี่ยเร็วๆนี้ครับ
ใช่ไหม
เมื่อเมื่อสองเดือนที่แล้วครับ
อื เอาล่ะตอนนี้เชื่อว่าพี่เองก็พร้อมที่จะกลับมาสร้างความสุขบนเวทีแล้วถูกไหมคะงานมันเริ่มกลับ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 มาบ้างยังคะพี่ยิ่งยง
ครับ ต้องบอกว่าเราก็ยังที่จะต้องแบบระแวดระวังคือตอนที่เราไม่ติดนะนางฟ้ามันเหมือนเราเป็นผู้ร้ายไงไม่รู้หนีโจรไงไม่รู้
อืมอืม
เจอใคร ติดหรือเปล่า
เป็นปะวะ
ติดหรือเปล่าวะ
เป็นปะวะ
เฮ้ยเดี๋ยวติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเราติดเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้เราก็รู้สึกมั่นใจว่าเราไปที่ไหนเราก็สามารถที่จะดูสถานการณ์เปิดแมสได้แล้วก็พร้อมที่จะลุยบนเวทีคอนเสิร์ตทุกเวทีเพราะว่า
เออ อืม ค่ะ ค่ะ
เราร้อนมากตอนนี้
ร้อนอะไร
ร้อนเงินครับ
<laughs> มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากรู้ช่วงนี้พี่ทำอะไรด้วยใช่ไหม
ครับ ไอ้มูไปเจอไปเจออาจารย์อาจารย์ท่านทำเรื่องเกี่ยวกับยันต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยวันที่เจ็ดกรกฎาคมเนี่ย
เออใช่
ก็เรียกว่าดาวมฤตยูย้ายจากที่เดิมเนี่ยไปที่ไหนเราไม่รู้
เออ
แต่ว่า คนที่ควรจะต้องระมัดระวังเนี่ยมันมีหลายราศีมาก
ค่ะ
แกบอกว่าคุณยิ่งยงเนี่ยไม่ใช่ราศีที่จะต้องโดนนะราศีธนูไม่โดน
ค่ะ
แต่คุณยิ่งยงถ้ามันดีก็น่าจะเติมความเต็มเติมเต็มให้ตัวเองยิ่งดีขึ้นไป
อืม
นะครับถ้าอยากรู้ไปที่เพจยิ่งยงก็ได้ครับเป็นยัน
อ่า เป็นยัน
เป็นยันยิ่งยงแต่ไม่ใช่ยิ่งยงเขียนยันเองนะครับ
เออเออแต่เราเรียก
แต่มีอาจารย์โรจน์เขียนให้
อื ม
ยันนี้นะระบุถึงความแบบว่าแก้ไข
อืม
บางสิ่งบางอย่างที่เรา อาจจะไม่ดีกลับให้ดีขึ้นของผมเนี่ยจะเป็นจะเป็นยันที่แบบว่ามันมีสองช็อตนี่คือสาลิกา
อืมอืม อ๋อ
สาลิกาก็คือ เราเป็นศิลปินนะครับก็ยันนี้จะมีระบุชื่อวันเดือนปีเกิดวันตกฟาก คือของเราคนเดียวครับเป็น private นะครับคนอื่นจะเอา
อ๋อของใครของของ
ของใครของมันเลยฮะ
แบบเฉพาะไปเลย
แบบเฉพาะตนไปเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะได้จะได้ประมาณสัก สองถึงห้า วันก็ได้ของแล้วครับก็ง่ายๆครับถ้าอยากได้ยันยิ่งยงนะครับโทรศัพท์
อ่า
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สอง สอง เก้า เก้า หรือว่า add ไลน์นะครับ at sign ครับ at sign ยันยิ่งยง
ค่ะเรื่องเพลงอะคะปีนี้จะมีเพลงหรือจะมีโปรเจกต์อะไรมาให้เราเซอร์ไพรส์ไหมคะมีวางแผนอะไรไว้บ้างไหมคะ
ก็ ขอบคุณรายการโจ๊กตัดโจ๊กนะ
ค่ะ
ที่ เอ่อเอาเพลงเก่าของพี่ตั้งเจ็ดปีไปแล้วเจ็ดปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
โดนใจที่ไม่ใช่เมียน่ะ
เออเออ
ไปร้องในรายการ หลังจาก on air ประมาณสองทุ่มเสร็จมันเป็นการแบบไวรัลเลยคือ
เออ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 
คนแบบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด
ค่ะ
TikTok กันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ก็เลยเป็นเพลงที่ทำมาหากินในตอนนี้
เออเออเออ
และใน TikTok ก็มีเพลงโนกันเตรียมอีกเพลงหนึ่ง
ใช่ใช่
ซึ่งก็มีมีคนเอาดนตรีช่วงช่วง hook ช่วงจัดเอ้ยจัดอนาถเผยชวนกับมันสู้
เอาจริงๆนะติ๊ก TikTok เนี่ยเป็นเป็นแหล่งที่ไปตีเพลงเก่าขึ้นมาให้กลับมาดังอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามความสนุกได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าใช่ อืม Topline นี่ได้สองเพลงโดนใจที่ไม่ใช่เมียกับ
เออ
โนกันตรึม
อ่า
นะครับ อ่ะก็ฝากแฟนๆไปด้วยอยากฟังอยากได้ยินเพลงยิ่งยงเสียงยิ่งยงก็ โทรศัพท์ขอกับนางฟ้าได้เลยนะครับ
ได้เลยทุกช่วงดีเจที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กส่วนภาพบรรยากาศของพี่ยิ่งยงบนเวทีไงติดตามได้ในเที่ยวลุยทุ่งของเราวันนี้ขอบคุณพี่ยิ่งยงมากนะคะ
นะ ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องพูดถึงอีกหนึ่งสาวนะคะที่สร้างความสุขสนุกสนานเวลาขึ้นเวทีทีไรน้ำมันมากเลยขอต้อนรับน้องแย่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวยาเจติยาค่ะ
วิห่างหายไปนานเนาะกับเวทีของเราด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
เป็นไงคิดถึงไหมคอนเสิร์ตอะคิดถึงไหม
บอกเลยว่าคิดถึงมาก เพราะว่า
เนาะ
เราได้กลับไปอยู่บ้านก็ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งจ้ะแต่ก็ตัวตนเราก็คือศิลปินเนาะ
อืม ใช่
ต้องการที่จะเจอ แฟนเพลงแฟนคลับ
ค่ะ
สร้างความบันเทิงสร้างความสุข
เออ
อันนี้คือชีวิตเรามันขาดตรงนั้นแล้วมันรู้สึกหดหู่ยังไงก็ไม่รู้
ใช่ จริงๆแล้วถ้าเป็นสถานการณ์ปกติจริงคุณคุณเป็นก็เป็นคนหนึ่งที่เดินสายต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีคิวไปต่างประเทศ
มีหรือยัง
นิวซีแลนด์กับออสเตรเลีย
ว้า วอย่างที่เราบอกอะศิลปินลูกทุ่งอะจริงๆแล้วทุกคนจะเป็นอย่างเงี้ยคืองานก็จะมีในประเทศไทยก็มีมีมีแต่ไอ้ประเภทจองไปต่างประเทศคุณเนี่ยจำได้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่คนไทยต่างแดนคิดถึงคุณมากอะ
มันมีอยู่ช่วงช่วงที่แบบว่าเอ้ยจะเปิดแล้วนะจะเปิดแบบให้จัดงานจัดอะไรได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่างประเทศเขาก็ติดต่อมานะแต่ช่วงนั้นแบบว่าเฮ้ย
เออ
คือแบบว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่แบบรัสเซียกำลังถล่มกันไง
โอ้โหเซ็งเลยเออเซ็งเลยเนาะ
เรารับไม่ได้เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตอนนั้นก็จะไปยุโรป
เออเออเออ
ติดต่อให้ไปยุโรปทีนี้ก็เลยแบบว่า ขออนุญาตยังยังไม่ให้คำตอบยังไม่ไปดีกว่าเพราะช่วงนี้คือเรายังไม่ความ
เออ
มันไม่แน่นอนสักอย่าง
ไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่ง
อ่า
เวลาคุณไปเจอคนไทยเนาะเขาเรียกว่าคนไทยทำงาน
มันมันรู้สึกแบบอบอุ่นมาก
เขาจะดูต้อนรับคุณมากเลยใช่ไหม
พี่น้องแฟนเพลงเราน่ารักมากที่นู่นแต่รู้สภาพ
อืม
การใช้ชีวิตอยู่ทางโน้นเนาะชีวิตเขาดีจริงแต่เขาเหนื่อยมากกว่าจะได้เงินแต่ละบาทนะคะค่าครองชีพเขาก็สูงมากเราก็ให้กำลังใจด้วยเสียงเพลงพอเขาได้มาเจอเราอย่างเงี้ยเขาคิดถึงบ้านมากอดบางคนร้องไห้เลยนะว่าคิดถึงกลิ่นไอแบบอีสานบ้านเราต้องต้องแพ็คเพลงแบบแบบอีสานบ้านๆเฮาอ่ะ
ค่ะ เออจริงจริงจริง ค่ะ ค่ะ อืมอืมเข้าใจ เออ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 
ตั้งแต่พอแต่มีอาจจะมีเก่าบ้างใหม่บ้างแต่แบบทำให้หวนคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องมีเสิร์ฟ
ตอนนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยศิลปินลูกทุ่งก็ไม่ได้ขึ้นเวทีกันเยอะขาดเรื่องของตอนนี้เนื้อเพลงจำได้หมดทุกเพลงอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ก็ก็มาทวนเลย ก็ต้องวอร์ม
<laughs> ใช่
มันต้องวอร์มพลังของเสียงพลังของตัวเองว่าห่างหายไปนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพลงแต่ละเพลงต้องมาเฮ้ยบางทีลืมอ่ะ
อ่ะเข้าใจมันธรรมดามันธรรมดา
เออเข้าใจเลย สองปีกว่า
ใช่ป่ะ
โดยประมาณ
ลื้อเลย แล้วฟิตอะร่างกายวันนี้ฟิตไหมที่จะขึ้นมา
ค่ะ
เพราะคุณเพลงแดนคุณนี่ต้องต้องใช้แรงเยอะเพลงของสาวแย้มันก็ต้องแผ่วไม่ได้เป็นเพลงที่ใช้กำลังมหาศาลมากแล้วปีนี้เป็นไงคะอยากจะมีโปรเจกต์อะไรที่แบบจะมาเซอร์ไพรส์แฟนเพลงให้เราได้ว้าวกันหรือเปล่า
แผ่วไม่ได้ ก็ตอนนี้ตอนนี้ก็ปล่อยทางช่อง YouTube ก็เป็น
ค่ะ
YouTube ที่เปิดใหม่อะไรใหม่ๆแล้วก็แฟนเพลงแฟนคลับก็ยังไม่ได้รู้อะไรมากเพราะว่าก็จะติดตามช่องเดิมเนาะ
อ่า อ๋อแล้วคุณเปิดช่องใหม่
ใช่ช่องนี้สาวยาก็ปล่อยไปแล้วก็คือโสดโสตายใจมักม่วน
อ่า
แล้วก็กักตัวบวกกักใจนะคะถ่าย เอ็ม วี ด้วย
เออ
เอาวัฒนธรรมพื้นเพของพี่น้องชาวสกลนครมาให้แฟนๆได้ดูด้วยพระเอกนางเอกหล่อสวย
ค่ะ ถูก
บอกเลยว่าใช้ใช้คุณครู
เออ
ใช้คุณครูเพราะว่าครูเขาทั้งทั้งเก่งทั้งหล่อทั้งสวยด้วยนะคะ
เออเพราะฉะนั้นก็ไปติดตามช่องของคุณได้นะคะ
ใช่ค่ะแย้ Entertainment Official ค่ะ
เออ เอาละค่ะ แล้วเดือนนี้ต้องขอขอบคุณโปรโมชั่นพิเศษดีๆ จาก Agro Healthy นะคะ สั่งฟ้าใสคอลลาเจนหรือว่าคาคาร่าให้ครบ สาม กล่อง ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์โทรสั่งได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า หรือที่แฟนเพจ Agro Healthy ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ข้างล่างกับภาพบรรยากาศ Network on Tour นะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศิลปินวันนี้อย่างที่เราสัมภาษณ์พูดคุยไปแล้ว เยอะแยะ ความสนุกมากมายอัดแน่นบนเวทีของเรา พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศงานกันเลยค่ะ คุณผู้ชมจะขาดสีสันจากดีเจพวกเราลูกทุ่งเน็ตเวิร์กไปไม่ได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ทุกคน
สนุกมากมายเลยค่ะ วันนี้ถือว่าแบบเป็นโอกาสอันดีที่เราได้มางานนี้จริง
ดีใจมาก
คือวันนี้แฟนๆ ชาวอยุธยาให้การต้อนรับตอบรับเราเป็นอย่างดีมาก ๆ เลยนะครับ
สนุกมากเลย
สนุกมากเสียวมากด้วย
อะไรเสียวคะ
เสียว
เสียวเท้าเสียวมือเสียวหน้าเสียวใจเสียวทุกอย่าง เสียว
แล้วเป็นไงคะเรายังจะมีความสนุกกันอย่างต่อเนื่องอีกตลอดปีใช่ไหมคะพี่แบงค์
ใช่แล้วติดตามความสนุกได้ตลอดทั้งเดือนไม่ใช่แค่ตลอดปี
เออกิจกรรม
มีกิจกรรมตลอดแน่นๆปังๆเยอะเลย
รอบนี้อยุธยารอบต่อๆไปก็อยากให้ติดตามกันไว้ ว่าจะไปที่ไหนแล้วไปเจอกันเออ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนเที่ยวลุยทุ่งนะคะ เทปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามมาก ๆ เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลง
หลอกว่าพี่
ไม่มีแล้วน้อง
กิจกรรมแจกเสื้อลูกทุ่งเน็ตเวิร์กพร้อมลายเซ็นสุดพิเศษจากศิลปินในงาน Network on Tour หนึ่งตัวค่ะ เพียงคุณกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะ พร้อมคอมเมนต์ว่ามีดีเจที่ไปร่วมกิจกรรม Network on Tour ท่านใดบ้าง คอมเมนต์กันมาเลย